ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ปั้นชากลับมากับ how to make up นะคะ ในลุค vintage นะคะ ยุค 90 นั่นเองนะคะ ซึ่งในยุคนี้นะคะ ผู้หญิงก็จะแบบว่าหน้าขาวๆ ทาปากสีแซ่บๆ แล้วก็ตาเนี่ยจะแบบหนักๆนะคะ ซึ่งลุคนี้ปั้นชาก็มาแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งในลุควันนี้นะคะปั้นชาก็ใช้เครื่องสำอางที่ทุกคนนะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายดายมากนั่นเองนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ของ supermom นั่นเองนะคะ ก็สำหรับแบรนด์นี้นะคะเป็นแบรนด์คนไทยที่ปั้นชาคิดว่าโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็หาซื้อง่ายที่สำคัญนะคะ ราคาและคุณภาพเนี่ยแบบเรียกได้ว่าคุณภาพเกินราคาเลยนะคะสำหรับ แบรนด์นี้นะคะ ก็นี่นะคะ ขั้นตอนแรกปั้นชาก็จะลงรองพื้นก่อนนะคะ ก็ใช้เป็นรองพื้นตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆใช้ทุกวันเป็นประจำนั่นเองนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากได้เป็นลุค matte ลุคฉ่ำวาว หรือว่าจะเป็นลุคอะไรนะคะ แต่สำหรับปั้นชานี้วันนี้ต้องการความแน่นนิดนึงเนาะ ก็ใช้ฟองน้ำกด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 รองพื้นเข้าไปในผิวเลยค่ะ การทำแบบนี้จะทำให้ make up เนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้หน้าไม่ไหลระหว่างวันด้วยนะคะ ก็ใช้วิธีกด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 แทนการปาดผิวนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้หน้าย่นแล้วเนี่ย เครื่องสำอางยังแบบไม่ติดทนอีกด้วยนะการปาดเนี่ย ต่อไปนะคะปั้นชาใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็น คอนซีลเลอร์นะคะ แต่ว่าปั้นชาเนี่ยใช้ตัวสีเข้มนะคะ มาทำการนะคะ shading ใบหน้านั่นเองนะคะ อันนี้เป็นแปรงใหม่ของ supermom บอกเลยว่ากรีดร้องมากๆนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าอวกาศอวกาศนิดนึง คือแบบสีแบบโอ้สวยนะ ก็นี่นะคะ ถ้าเราอยากจะให้หน้าเนี่ยเรียวตรงไหนเราก็ทำการ shading ไปตรงนั้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะปั้นชาก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแบบพวก highlight shading ต่างๆที่มันเป็นเนื้อฝุ่น แต่ว่าปั้นชาเนี่ยใช้สีอ่อนนะคะ เพื่อเป็นการเซตทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทั้งรองพื้น ทั้งคอนซีลเลอร์ ทั้งแบบ ตัว shading ต่างๆที่เป็นเนื้อครีมเนาะ ปั้นชาก็จะเซตด้วยแป้งตัวนี้เลยนะคะ เพราะปั้นชารู้สึกว่ามันบางเบาดีนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าสีที่เราแบบลงไปอย่างเงี้ย มันไม่ได้ปกปิดสีที่เราพยายามที่จะลงไปนั่นเองนะคะ ต่อไปปั้นชาขอเปลี่ยนแปรงนิดนึงเนาะ ก็มา shading ใบหน้าของเราต่อเลยด้วยสีเข้มนะคะ นี่มันก็จะทำให้กรอบหน้าของเราเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญหน้าก็จะบานน้อยลงด้วย ถึงแม้ว่ามันจะบานอยู่แล้วก็ให้มันน้อยลงนิดนึงก็ยังดีเนาะ ต่อไปนะคะปั้นชาก็จะเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการไฮไลท์ตรงสันดั้งของเราให้มันพุ่งขึ้นมานั่นเองนะคะ หน้าเราก็จะได้เด่นขึ้นด้วยนะคะสำหรับวิธีการนี้เนาะ ต่อไปก็ใช้แปรงนะคะที่เป็นสำหรับเขียนคิ้วนะคะปั้นชาใช้ตัวนี้แหละที่มันเป็นสีเข้มนะคะ เพราะว่ามันเราสอยมาแล้วเป็น palette ที่แบบครบเครื่องเรามาประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะคะปั้นชาก็มาเขียนคิ้วนะคะ วาดตามโค้งของเราเลยนะคะ เนาะแล้วก็ blend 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 ให้มันฟุ้งนิดหนึ่งนะ ก็จะได้คิ้วที่แบบว่าโอเคแล้วนั่นเองนะคะ เห็นไหมว่ามันสามารถแบบ adapt apply ได้หมดเลยนั่นเองนะ เห็นไหมเห็นไหมแล้วเราก็ blend ให้มันฟุ้งๆนะคะ ต่อไปปั้นชาก็จะปัดคิ้วนะคะใช้เป็นมัสคาร่าคิ้วที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้เลยนะคะ อะไรก็ได้นะ จะถูกจะแพงได้หมดเลยนะคะ ก็ใช้ปัดไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะปั้นชาจะใช้สีน้ำตาลนะคะ ที่เป็นตัวเดิมนี่เองนะคะ มาทำการคัดเบ้าของเราให้มันดูลึกมากๆ เพราะว่าผู้หญิงยุค 90 นี่เขาแบบโอ้โห บล็อกตาแน่นมากนะคะ ฝรั่งนี่บล็อกแน่นมากจริงๆนะ ก็จะจิกบล็อกให้มันแบบชัดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะตาหนักมากๆเลยนะ ก็นี่เลยนะคะ คัดๆไปนะ มันจะให้มันดูลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นั่นเองนะ ก็คัดๆไปเลยนะคะ ต่อไปนี่เลยใช้ palette ของ supermom นะคะ แต่ว่าโอ้โหปั้นชาทำแบบตกไปนะคะ มันก็เลยแตกไปสีนึงเสียใจมาก ตัวนี้ใช้ดีมากๆ แล้วก็สีติดแน่นทนมากๆ บอกว่าชอบมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็นี่เลยนะคะ เราใช้เป็นสีที่เป็น shimmer นะคะ กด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 ลงไปนะคะ ก็จะเน้นทำให้ตาของเรานะคะ ดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปปั้นชาจะไม่ใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะ แต่ว่าปั้นชาใช้สีดำที่อยู่ใน palette ของอายแชโดว์ของ supermom เนี่ยในการเขียนเอานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขามีสีดำเข้ามาด้วยนะคะ ก็สบายเลยจ้าไม่ต้องใช้อายไลเนอร์ประหยัดไปอีกแก นี่นะคะ ก็ลาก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 ไปเลยนะคะ เพราะว่าลุคนี้ปั้นชาต้องการความฟุ้งนิดนึงเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวาดตาล่างด้วย เสร็จแล้วเราก็มานี่เลยค่ะ หนีบขนตาของเรานะคะ ก็ดัดไปเลยจ้า อยากจะดัดแค่ไหนก็ดัดเข้าไปนะคะ ต่อไปก็ปัดมัสคาร่าได้เลยนะคะ จะใช้เป็นตัวไหนก็ได้ เอาที่เพื่อนๆหาซื้อได้ง่ายได้เนาะ นี่ปัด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 ไปเลยนี่จ้า ปัดไปเลยแล้วก็เน้นขนตาล่างด้วยนะ นี่แล้วก็ติดขนตาปลอมได้เลยนะคะ จะบอกว่าปั้นชาอยากลองขนตาปลอมของ supermom มากๆ เพราะว่าคือหลายคนบอกว่าดีมากนะคะ สงสัยปั้นชาจะต้องไปหาสอยมาบ้างแล้วเนาะ อยากได้มากๆเหมือนกันเนาะ ไว้เดี๋ยวแบบถ้าได้มาลองเล่นนะคะ ปั้นชาจะมา review ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนั่นเองนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็ติดๆไปนะคะ ปั้นชาเป็นคนที่แบบติดขนตาไม่ค่อยเก่งเนาะ <laughs> นี่นะคะก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าข้างที่แต่งแล้วกับข้างที่ยังไม่แต่งเห็นไหมว่ามันต่างกันเลยนะคะ ตาเราจะดูเด่นดูชัดขึ้นมาทันทีดูแบบมีมิติขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่มันต่างกันมากบอกเลย ต่อไปนะคะใช้เป็นที่ปัดแก้มสีออกส้มๆนะคะ เป็นของ supermom เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สีชัดมากต้องแตะเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเขาติดแน่นมากจริงๆเนาะ ก็นี่เลยค่ะ ปัดไปก็จะปัดให้มันสูงขึ้นนิดนึงเนาะไม่ได้ดูต่ำมากเนาะ นะคะ ต่อไปก็ใช้เป็นไฮไลท์นะคะ จะเป็นไฮไลท์ตัวไหนก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆหาได้เนาะ ก็ไฮไลท์ไปเลยนะคะ ตรงช่วงที่แบบไฮไลท์ก็ตามในคลิปเลยนะ ปั้นชาก็ไลท์ตรงบริเวณนี้นั่นเองนะ ตรงไหนที่อยากให้เด่นให้มันพุ่งขึ้นมาเนี่ย ก็ไลท์ไปตรงนั้นเลยค่ะ มันก็จะทำให้ตรงที่เราไฮไลท์ไปเนี่ยเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นี่นะ ต่อไปนะคะนี่เลยลิปนะคะ จะบอกว่าลิปของ supermom มีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มันจะใช้เป็นเบอร์นี้ค่ะ เบอร์ W6 นั่นเองนะคะ สีนี้คือสวยมาก คือชอบมากๆ คือเป็นสีที่แบบทาบ่อยมากๆนั่นเองนะ ก็นี่เลยนะคะ ทาไปนะ ทาให้มันใหญ่กว่าปากเรานิดนึงนะ แล้วก็เน้นให้มันเป็นทรงมากๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่เซียนพอเนี่ย ก็แนะนำว่าให้หาเป็นดินสอเขียนขอบปากมาเขียนก่อนนะ เพื่อให้มันแบบเป็นโค้งที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เวลาเราวาดปากเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้ปั้นชาแบบทาจนแบบโอเคแล้ว เพราะว่าแปรงของเขาเนี่ยมันรับกับรูปปากดีนะคะ ก็วาดไปเลยจ้า นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะกับลุคนี้นะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปแต่งตามกันได้ง่ายได้นะสำหรับใครนะคะมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากพูดคุยกับปั้นชาก็สามารถเม้นด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปั้นชากันเยอะๆนะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆต่อไปจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย